คุณคิดว่าคุณตรงปกกี่เปอร์เซ็นต์
แน่นอนค่ะ 100%
คุณคิดว่าคุณตรงปกกี่เปอร์เซ็นต์
100%
แล้วคุณล่ะคิดว่าตัวเองตรงปกกี่เปอร์เซ็นต์
1,000,000%
โอเค คุณคิดว่าตัวเองตรงปกกี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยร้อยค่ะ
ไม่หัก
ไม่หัก
คุณคิดว่าตัวเองตรงปกกี่เปอร์เซ็นต์
100 คูณ 100ค่ะ
เออ
บนล่างโต๊ะ
บนล่างโต๊ะไปเลย
เออ
คุณคิดว่าตัวเองสวยตรงปกกี่เปอร์เซ็นต์
1,000%ค่ะ
โอ้โห ไม่หัก คุณคิดว่าตัวเองตรงปกกี่เปอร์เซ็นต์
500%
ตอนให้ลูกคูณกันพี่ป้าย
คิดว่าตัวเองตรงปกกี่เปอร์เซ็นต์
พันคูณพันไปเลยค่ะ
มันมากอีดอก